อ่ะมาดูอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ วันนี้ทำขนมอะไรคะ
ขนมจีบค่ะ
ขนมจีบค่ะกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
กำลังจะเอาส่วนที่เหลือไปนึ่ง
อ๋อจะไปนึ่งแล้ว จะไปนึ่งแล้ว เตรียมที่ห่อเอาไว้จะไปนึ่ง อ่ะใครบอกสูตรได้บอกสูตรให้ครูฟังหน่อยว่ามันคืออะไรบ้างที่ทำเมื่อกี้มาค่ะ สูตรสูตรทำไส้ก่อน
ก็
สูตรทำไส้ก่อนมีอะไรบ้าง
ทำไส้ก็ใส่ไก่นะคะ แล้วก็แครอทกับต้นหอมเนี่ยให้หั่นเป็นเล็กๆค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป
มีไก่สับ มีแครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ม
หีอม
หอมค่ะ
ต้นหอมหรือใบใบ อะไรคะ
ใบค่ะ
ใบหอม
แล้วก็พวกรากผักชีพริกไทย เกลือเครื่องปรุงต่าง
รากผักชีพริกไทย เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ๆซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวแล้วก็
ก็เกลือค่ะ
ซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือ
แล้วก็พริกไทยค่ะ
พริกไทยคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาห่อเสียดายไม่ได้ดูการห่อเมื่อกี้ อ่ะ ตอนนี้กำลังนึ่งไปนึ่งแล้ว
หมดยังอ่ะ
หมดยางลองดูใส่ได้อีกไหม อ่ะ เรามาสูตรมาจากไหนสูตรที่ได้มา
YouTube ค่ะ
ใน YouTube สูตรที่ได้มาจาก YouTube
แต่ก็ไม่ตรงจาก YouTube มากหรอกค่ะเวลาเราชิมแล้วเราก็เติมเติม
เราชิมแล้วเราก็เติมเติมตายแล้วหมายความว่าสูตรนี้ปรับตามความต้องการของเราเองครูยีเป็นไงคะ
ก็อร่อย
ชิมของเด็กแล้วต้องตอบด้วย โอ้ยติดคอ ติดคอ เป็นไงคะ ไม่พอ ชิ้นเดียวไม่พอ
พริกไทยพริกเยอะไปหน่อยพริกไทยร้อน
อ๋อพริกไทยร้อนไปหน่อยงั้นหาน้ำให้ครูยีด้วยค่ะ <laughs> ครูยีพกน้ำเรียบร้อย อ่ะยังไงต่อ รอนึ่ง นึ่งกี่นาทีขา
ห้าถึงสิบนาทีค่ะ
ห้าถึงสิบนาทีเกิดจากอะไรที่ต้องห้าถึงสิบดูจากความร้อนของนะของไฟแล้วก็หม้อที่ใช้ในขนาดในการนึ่งถูกไหมคะ อ่ะหม้อนึ่งของเรามาชุดเดียวมันก็เลยจะช้านิดนึง อันนี้ผลที่เสร็จแล้วอันนี้ผลที่เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ น้ำจิ้มล่ะคะน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้ม อ่า น้ำจิ้มใส่สูตรอะไรบ้างบอกหน่อย เอามาดูก่อนค่ะ
ใส่
มีอะไรบ้างสูตรมีอะไรบ้าง
ซีอิ๊วดำสองช้อนค่ะ
ซีอิ๊วดำสองช้อนแล้วก็
ซีอิ๊วขาวสี่ช้อน
ซีอิ๊วขาวสี่ช้อน
น้ำส้มสายชู สี่ช้อน
น้ำส้มสายชูสี่ช้อน
น้ำตาลสี่ช้อน
น้ำตาลสี่ช้อน อย่างละสี่แล้วคนให้เข้ากันค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง
ยกเว้นซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำจะน้อยสุดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็ม
ซีอิ๊วดำจะน้อยสุดมีซีอิ๊วดำด้วย แล้วก็มีอะไรเป็นพริกเม็ดเม็ดเม็ด
ก็คือพริกขี้หนูค่ะพริกอะไรวะ
พริกอะไร
ไอตัวเล็กๆอ่ะ
พริกพริกเม็ดเล็กเพื่อเพิ่มรสชาติ
เพื่อความเผ็ด
โอเคจ้ะโอเคค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งของมสามโรงเรียนสวนสันติค่ะ